นี่ครับ ของแท้ครับ กลิ่นหอมขึ้นมาละ สมุนไพร หอมอ่ะ หอมสมุนไพร มันสู้ฟันครับ โอ้ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายแบบบ้านๆ มาแล้ว แมงวัน เอาละครับ วันนี้มีเมนูครับนี่ ขาหมูนะครับ ขาหมูใต้น้ำเด้อพี่น้อง <laughs> ง่ายเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะเอาขาหมูเนี่ย ได้มาก็เอามาย่างก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ ย่างให้หนังมันตึงนะครับผม นี่แบบนี้ เวลาที่เราจะเอาไปต้มต่อหรือว่าจะไปนึ่งอะไรก็ตามนะครับ มันจะไม่ยุ่ยหนังมันนะครับ จะไม่ยุ่ยออกตามเนื้อนะครับ คราวนี้มันก็จะทำให้แบบเหนียวเปื่อยอะไรแบบเนี้ยแหละ <laughs> เนาะ ประมาณนั้นแหละ หนังมันจะไม่ยุ่ยหลุดออกจากเนื้อน่ะนะ โอเค ระหว่างที่เราปิ้งหมูนะครับ เราก็มาทำพริกแกงมันไว้นะครับ นี่ก็มีกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกสด ผมจะเน้นพริกเขียวนะครับ หลายๆ นะครับ พริกเขียวมันไม่เผ็ด แต่ว่ามันมีกลิ่นหืนหอมดีนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ตำครับ ตำ นี่ครับ สำหรับไอ้ขาหมูนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่คาวเนาะ มันไม่เหมือนไก่เนาะครับ มันไม่เหมือนไก่เหมือนเป็ดที่ว่ามันจะมีกลิ่นกุยๆ นิดนึงนะครับ เครื่องเทศก็เลยแบบทำให้ไม่ต้องเอาจัดจ้านเท่าไหร่นะครับ ให้มันเหมาะกับหมูนะครับ ถ้าใส่มากเกินไปมันจะได้กลิ่นเครื่องเทศนะ เกินกว่ารสชาติของขาหมูครับ เอาพอสมควรกัน พอเหมาะกันนั่นแหละ ตำพอหยาบๆ แล้วนะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็จะนำนะครับ ตะไคร้นะครับ นี่ เดี๋ยวปาดลงไปในนี่นะครับ นะครับ ปาดตะไคร้ลงไปครับ นี่ สมุนไพรดีๆทั้งนั้น ทำง่ายๆครับ ทำให้มันง่ายๆมันก็ง่ายๆเนาะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละ ว่าหมูมันเป็นสัตว์ที่แบบ ไม่คาวนะครับ ไม่คาวเท่าไหร่ กลิ่นมันไม่ค่อยแรงนะ กับใบมะกรูดกะ สักหน่อยนึง แค่นี้ครับพอแล้วก็ตำครับตำ พอมันหยาบๆนะครับผม นี่ นี่ครับของแท้ครับ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วสมุนไพร นี่ ตามสูตรใครสูตรมันนะครับสูตรของผมแบบบ้านๆง่ายๆเด้อนี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับผมนี่โอเค เดี๋ยวไปดูหมูกันต่อเรา <laughs> ยัง
โอเค
โอเคนี่ครับหมูก็ ประมาณนี้นะครับนี่ ได้แล้วล่ะ นี่ใหม่ๆนิดๆหอมเลย เนี่ยตึงๆครับตึงแล้วนี่ หนังไม่รุดออกแน่นอนเวลาเราไปต้มไปตุ๋นอะไรก็แล้วแต่จนเปื่อย นะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำหมู ขาหมูใต้น้ำไป นี่ครับจะมาใส่เอาใส่ไปเลยผมใส่เป็นชิ้นไปเลยได้เนี่ย ง่ายๆเลย โอเค แล้วก็
โอเค
นี่ เราใส่ขาหมูลงไปแล้วนะครับใส่เป็นชิ้นเลยนะนี่ใส่เป็นอันแบบนี้เลยโอเค แล้วก็นี่เราตำพอจะหยาบเครื่องแกงเรา ใส่ลงไปครับ โอเค ต่อด้วยนะครับ น้ำมันหอย จะอ้วกนี่ใส่ไปเลยครับ นี่ของแซ่บบับนี่ประมาณนี้นะครับ น้ำมันหอย เรียบร้อย แล้วก็เกลือครับ เกลือยุบ โอเค เกลือ ผงนัว ผงชูรส ขาดไม่ได้นะครับ ผงชูรสนะครับใส่ไป พอ ไม่ต้องกลัวต้องหัวล้านหัวมันล้านอยู่แล้วไง <laughs> โอเค นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ทำมันให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกสักหน่อยนึงนะ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาเติมนิดนึงนะครับ นี่ครับ เอาน้ำมาเติมนะครับ นี่เอาน้ำใส่ลงไป นี่ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิก เพราะว่าขาหมูเรามันชิ้นใหญ่นะครับ มันขยับเขยื้อนยาก นี่ กับคนๆแบบนี้ครับ นี่มันเข้ากันไปเลย นี่ไม่ต้องกลัว มันก็จะเป็นน้ำซอสน้ำจิ้มในตัวไปเลยเนี่ยของมัน นี่ ตักมันราด นี่ โอเคครับ นี่ ทำให้มันคลุกคลิกแบบนี้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็ตั้งเตาเลย วาง นี่ แบบนี้ ลืมนะครับ ลืมทีเด็ดของดี <laughs> ขาดไม่ได้ สมุนไพร กินยามใด อร่อยทุกทีนะครับ นี่ครับ สมุนไพรอารมณ์ดีครับ ใส่เข้าไป พอให้มัน หอมนะครับ นี่ โอเค แล้วเราก็ นี่ น้ำหม้อน้อยๆนะครับ ใส่น้ำมาแล้วก็วางข้างถึง วางข้างบนนี่แหละ ให้มันแบบ ไม่มีอากาศออกได้นะครับ นี่ จบนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ ประมาณสองน้ำแหละ ผมคิดว่า โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆ ผักชีครับ เพิ่มความหอม นี่ โอเคหอมผักชีได้แล้วก็ จะมีพวกใบกะเพรานะครับนี่ โอเคเหมือนกัน กะเพราเราจะใส่ไปเลย นี่ แบบนี้นะครับ แก้วโอเค ว้าวโอ้โหก็จะได้นะครับ นี่ใบกะเพราครับใส่ไปเลยนี่ หอมผักชีนะครับนี่ อย่าไปรอ ปั๊บ นี่ครับ ใส่หอมกับใบกะเพราลงไปแล้ว นี่แล้วก็คนมันเข้ากัน อู้ใช้เวลานะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วต้องคอยเติมน้ำด้วยนะครับเนี่ย เติมน้ำนี่โอ้โหเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ สวยไหมล่ะ นี่โอเค
ควัน
<laughs> เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟไปชิมกันครับเนี่ยเสร็จแล้วแหละ อู้ดูเถอะพี่น้อง ได้แล้วอู้สมการรอคอย นานมาก ตักได้ไหมเนี่ย โอ้
โอ้ย
โอ้ยังใหญ่อ่ะ โอ้สุดยอด นี่นะหอม เดี๋ยวจะเทราดนะครับ ราดแล้ว
ว้าว
โอ้ บะ แม่ มันสุดยอดมันสุดยอด คุณอ่ะ โอ้โหกว่าจะได้นะครับ โดนเติบ <laughs> เอาละครับพี่น้อง มาเด้อ โอ้ดูเถอะ ว้า ต้องใจเย็นเติบเด้อโอ้ดู โอ้ นั่นน่ะ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ กินกับข้าวเนี่ยสุดยอดเป็นกับแกล้มน่ะ สุดยอดกว่า นี่มาครับ โอ้ มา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  ไม่ไหวแล้วมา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  มาเธอมาเธอมาเธอมา ผมปิดต่ำ แมงวัน เยอะ โอ้ นี่ครับ ขอเด้อ โอ้ช่ำๆ มาเปิดฟอ ไปกันครับ มันได้นะ ได้เลยทีเดียว บรรยากาศก็จะได้ยินเสียงนะครับบ้านนอกบ้านนอกเรานะครับ <laughs> สไตล์บ้านๆเนาะ โอ้ สุดยอด อ๋ออร่อย เจอดอกเมื่อกี้ไปร้อนครับ ซดน้ำดูก่อน โอ้ สุดๆ อ่ะ ชอบ สมการรอคอยครับ เด้งๆ เห็นไหมล่ะ หนังมันไม่รุดครับ เห็นไหม เห็นไหม นะ หนังไม่รุดไม่ลุ่ยเลย หอมอ่ะ หอมมาก มันเข้าเครื่องอะ ไอ้พวกสมุนไพร พวกอะไร พวกเครื่องปรุงอ่ะ มันจะเข้าไปในตัวขาหมูเลยนะครับ สุดยอด หอม หนังเนาะ ดูเถอะ มีทั้งหนังทั้งเอ็น ดูเถอะ เปื่อยเลยอะ แนะนำต้องใจเย็นเด้อ เนี่ย น้ำซุปมัน ไม่ต้องมีน้ำจิ้มครับเนี่ย ปั๊บ เนี่ย จดจิ้ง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  ได้การ คิดว่าผมทำตั้งแต่บ่าย 3 จนจะ 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้ว <laughs> อร่อยอ่ะ ของแท้ ลองเนื้อดูครับ นี่ ลองกินแบบนี้เนาะ เนี่ย โรยหน่อย นี่ นี่ โอ้ นุ่ม นุ่มมาก บอกเลย ถึงเครื่อง หอมใบกะเพรา หอมสมุนไพร โอ้มีความสุขครับกับบรรยากาศตอนเย็นเนาะบ้านๆเอง ก็มันเป็น ธรรมชาตินะครับที่ว่า มันมีฝน ตกลมพายุมาเนาะครับภัยธรรมชาติเนาะไม่มีใครห้ามมันได้เนาะ แต่ว่า เรื่องการสังสรรค์เมนูเนี่ย แม่ อันนี้มันได้จริงๆครับเนี่ย แต่ว่า ต้องเฝ้านะครับ <laughs> แนะนำต้องเฝ้าไม่งั้นจะใหม่นะครับ เนี่ยดูเถอะดู คุณดูคุณดู โอ้ มันก็เข้าพอดี อร่อยมาก กับแกล้มครับ เป็นกับแกล้มสุดยอดเลย ผมจะอยาก ผมชอบหนังครับ รู้ดีแท้เนี่ย ฉีดออกเนี่ยมา พี่น้อง มา หยดติงติงครับ หนัง หอมสมุนไพร มันสู้ฟันครับ สุดน้ำ ของแท้ บอกเลยว่าของแท้ครับ ลองทำกินดูนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอน โอ้ มา เด้ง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  <laughs> สุดยอด โอ้ ของแท้ครับ ยกโป้ให้เลย เอาพังผืดติดเอ็น โอ้ เสียงไก่ เสียงกา นี่ พร้อมใบกะเพราครับ ของแท้ มีความสุขครับ กับบรรยากาศบ้านๆ บ้านเรา แบบนี้แหละ เอาละครับ สุดยอดแล้ว เมนูนี้ ฝากไว้เลยครับ เมนูนี้ ลองไปทำกินดูนะครับ แต่ว่าใส่ใจมันหน่อย เฝ้ามันนะครับ กลัวมันไหม้เนาะ ค่อยๆ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไป ไฟอ่อนๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ มีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ นี่ทำคลิปแบบขาหมูแบบนี้แซ่บๆ เนาะ ขาหมูใต้น้ำ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝนก็ดีตก <laughs> เยี่ยม